สวัสดีครับ วันนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบแปด นะฮะ ก็คือ ท้องฟ้าใสสะอาด ปราศจากเมฆครึ้มนะครับ แดดมาเพียบเลยนะฮะ ได้ถือโอกาสซักผ้าเลยนะครับวันนี้ ถือโอกาสตากอะไรต่างๆนะฮะ เพราะว่าแบบ เหมือนฝนจะตกหลายวันแล้วนะครับ ไม่มีโอกาสที่แบบ แบบจะได้เอาอะไรมาผึ่งมาตากให้มัน <laughs> แห้งสนิทเสียทีเลยนะครับ ดูนะครับ ต้นไม้ใบหญ้าหลังจากที่แบบรับความชุ่มชื้นอย่างเต็มที่แล้วนะครับ ก็คือพร้อมสังเคราะห์แสงนะครับ เขาก็คงจะดีใจนะฮะที่ได้สังเคราะห์แสง เขาได้รับแสงสำหรับการเจริญเติบโตสังเคราะห์แสงให้เขานะฮะ เขาก็คงจะดีใจนะฮะทุกคน และนี่ก็เช่นกันนะครับ พืชในสวนนะครับ วันนี้นะฮะก็ได้แบบสังเคราะห์แสงอย่างเต็มที่เลยนะครับ สังเคราะห์แสงอย่างเต็มที่เลยนะครับ เขาก็แบบคงจะดีใจนะฮะ ที่เขาได้เจอแสงแดดนะครับ นี่คือต้นนีออนนะครับทุกคนนะฮะ มันจะร่วงลงนะฮะ ต้นนีออนเป็นไม้ดอกนะครับ สวยนะครับ แล้วใบของเขาจะออกสีเงินๆน่ะ เหมือนแบบออกโซนเดียวกันกับต้นซิลเวอร์ใบของเขานะครับ แต่ดอกของเขาก็คือจะออกเป็นสีชมพูหวานเลยนะครับ นี่นะฮะ พวกผีทรงผีเสื้ออะไรก็บินออกมาแล้วนะครับนี่คือ วันที่ไม่มีฝนนะครับ นี่คือเป็นวันที่ไม่มีฝน เป็นวันที่แบบลมพัดเย็นโชยๆนะครับ after raining นะครับ เป็นวันที่สดใสนะฮะ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นต้นซิลเวอร์อีกต้นหนึ่ง สังเกตดูใบของต้นซิลเวอร์กับใบของใบของพืชอื่นๆทั่วๆไปนะครับ สีจะต่างกันเลยนะทุกคน ดูนะครับ เนี่ย สีจะต่างกันเลย ต้นซิลเวอร์เนี่ยจะออกเป็นแบบสีแบบเงินเงินนะครับ สมกับต้นซิลเวอร์เลยสีมันเงินเงินหม่นๆนะครับ มันออกเป็นมนๆนะครับ จักสีฮองว่าจังใดก็เป็นมนๆน่ะเนาะนะฮะมันก็จะต่างกันเห็นไหมเขียวสดกับสีมนๆนะครับ อุ้ย นี่ลูกสาวก็ตามมาอีกแล้ว ลูกสาวตามมาอีกแล้ว ลูกสาวมาเดินเดินมาหาป้าป้าอีกแล้วว้ายเดี๋ยวก็โดนไล่กัด เดี๋ยวก็โดนไล่กัด นี่นะหอบหิ้วกันมานะฮะ ไปไหนก็ต้องหอบหิ้วเขาไปด้วยนะครับ รอลุ้นลำไยไปด้วยกันนะครับใครอยากจะกินยกมือขึ้นนะครับ รอลุ้นลำไยไปด้วยกัน ลำไยก็คือแบบ พร้อม ให้ชวนชิมนะครับปีนี้ ปีที่ผ่านมา ไม่ติดลูกนะครับต่อแต่พอปีนี้ตัดกิ่งออกนะฮะ ลูกดกเลยนะครับตัดกิ่งออกลูกดกเลยนะฮะสำหรับลำไยนะครับ ถ้าวันไหนไม่มีฝนแล้วก็แดดๆแบบนี้นะครับ ก็จะ อากาศดีไปอีกแบบหนึ่งนะฮะ อืม
ประมาณนี้
ครับ นี่คืออีกต้นไม้เลื้อยอีกต้นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับทุกคนแต่ตอนนี้เขายังไม่เป็นดอกนะครับ นี่คือแพรชมพูนะครับนี่ใบของเขา
ดอกหมดแล้ว
ไม่มีดอกแล้วนะครับ
ปีหน้าไอ้ปลายปลายปีอ่ะ
เนี่ยนะฮะ ดูยอดยอดของเขาเนี่ย ยอดของเขาก็จะเลื้อยขึ้นไป นี่นะต้นแพรชมพูนะครับเดี๋ยวถ้ามันมีดอกนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ทุกคนได้เห็นนะครับ ส่วนวันนี้นะฮะตรงนี้พี่สาวกำลังตัดติ่งตัดแต่งกิ่งนะฮะเพื่อที่ว่าแบบจะให้ต้นอะไรมันเลื้อยขึ้นนะ
เราจะเอาไอ้ที่ไม้เลื้อยไปอีกด้านหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะลงเลม่อนตรงนี้
อ๋อก็คือจะแบ่งโซนนะระหว่างไม้เลื้อยกับเลม่อนเลื้อยนะครับให้เลม่อนมันเลื้อยไปอีกทางหนึ่งนะฮะ แล้วก็ให้ไม้มันเลื้อยไปอีกทางหนึ่งนะครับ
ตรงนี้เราจะทำเลมอนเฮาส์
จะแบ่งโซนนะครับ ถ้าใครสนใจ สนใจ อีพิพูใบฉีกนะครับ เราพร้อมส่งในลักษณะนี้เลยนะครับทุกคน พร้อมส่งในลักษณะที่เป็นแบบ มีไม้ให้เขาเลื้อยขึ้นเลยนะฮะขายเป็นฟอร์มแบบนี้เลยนะครับ ราคาก็คือแล้วแต่จะตกลงกันนะฮะ ตัวนี้เป็นอีพิพูใบฉีกนะครับ ก็คือส่งไปลักษณะนี้เลย
อันนี้ก็จะมี
นี่นะฮะนี่คือเป็นไม้เป็นแผ่นเลยนะครับ ไม้เป็นแผ่นเลยนะครับ ให้เอาไปตั้งไว้ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับ อ่า ฝั่งนี้ก็มีนะครับ ให้เขาให้เขาไปเลื้อยขึ้นที่บ้านนะครับ อีพีพูใบฉีกนะครับ ตัวนี้ ก็ เมื่อคืนฝนตกอยู่สักประมาณ สี่สักห้าทุ่มนะครับ ก็หยุดนะฮะแล้วพอมาวันนี้ก็แดดเลยนะครับ แล้วพอมาวันนี้ก็แดดก็ พืชดีใจได้สังเคราะห์แสงได้เต็มที่นะครับ เขาก็ดีใจกับเขา เขาก็คงจะแบบเก็บน้ำไว้หลายวัน <laughs> ก็คงจะดีใจแล้วก็ได้สังเคราะห์แสงในวันนี้นะครับ นี่คืออัปเดตของสวนวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนะครับ ที่มาอัปเดตให้เห็นกันนะครับว่าเราจะทำอะไรวันนี้นะฮะ ก็คือวันนี้พี่สาวก็คือจะแยกโซนระหว่าง ไม้เลื้อยไม้ประดับออกอีกทางหนึ่งนะครับ แล้วก็โซนของเลม่อนก็คือจะให้เลื้อยไปอีกทางหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับที่มารับชมหรือว่าสนใจพืชตัวไหนนะครับ สนใจต้นไหนนะครับ อยากรู้รายละเอียดนะครับ ว่ามันคือต้นอะไรนะครับ ก็ถามมาได้นะครับ เดี๋ยวจะไปหาข้อมูลหรือว่าจะสอบถามพี่สาวให้นะครับ อ่า สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับการอัปเดตสวนนะครับ นะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับนุ่นต้นเลม่อนก็ดีใจได้เจอแสง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ